พี่ท็อปให้มาที่พี่อะไร กุ้งให้ไปที่พี่อะไร พี่พี่อะไร ให้ที่พี่ตรงกลางอม โยนไปอ้าวโอ้โหคนนี้โกโกโกคนนี้ยิงแรงๆหน่อยครับ
ตอนนั้นเลยโคเรียดองอ่ะบิ๊ก
โอ้โห
กูก็ดองโคเรียดองไปเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เอ้า เอ้าเฮ้ยโอ้โห โอ้โหเรียกช็อตเรียกช็อต ยืดตัวหน่อยพี่ยืดตัวหน่อย นี่ครับ ดี ดี พี่พี่พี่อะไรนะให้ พี่เอาดึงหล่อเชิงเฮ้ยโอ้เอาเอา เข้าเลยโอ้ พี่ภาคจ่ายให้ที่พี่เจนเอ้ยให้มาที่ภาคเหมือนเดิมเหมือนเล่นกันอยู่เอ้ยเขี่ยออกมาพี่บอลระวังเห็นหลังไหมโอเคพี่แชมป์พี่ท็อปได้มาที่พี่เบอร์สิบสาม ผมว่าพี่เขายิงนั่นไง ลูกนี้หลอกยิงเสาแรกเรียบร้อยเลยครับโอ้สองต่อศูนย์บีแปดหกนำไปแล้ว มายังติดพี่กองหลังอยู่ให้มาที่พี่เบอร์สิบสาม ให้ไปที่พี่เฟิร์ส พี่เฟิร์สให้ขอนมาติดพี่เจนพี่เจนอ่านไปแล้ว อ่านไว้แล้วลากจี้ขึ้นมาโอ้โห ถึงกระเป๋าปาก ยัดโอ้ย ให้มาที่พี่กุ้ง พี่กุ้งย้ายเข้าเลยเข้าอกเลยลูกนี้พี่เฟิร์สมาที่พี่กุ้ง พี่กุ้งพี่กุ้งให้ที่พี่เฟิร์ส พี่เฟิร์ส พี่เฟิร์ส พี่เฟิร์สให้ที่พี่เบอร์สิบสามให้มาที่พี่กุ้งพี่กุ้งตามน้ำมาให้ที่พี่เบอร์สามให้ที่พี่กุ้งให้พี่ท็อปพี่ท็อปยิงเสาสองเรียบร้อยโอ้โหเล่นต่อบอลกัน ลูกนี้สวยครับต่อบอลสวยเลยสามประตูต่อศูนย์ครับพี่แปดหกนำพี่แปดห้าบี พี่ท็อปคึงไม่มีใครยังไม่มีใครเติมขึ้นมาเริ่มมาแล้วสามสามโยกหลอกหนึ่งจังหวะยังไม่ผ่านพี่เรื่อง ไม่ผ่านพี่โยงให้มาที่พี่เจน พี่เจนหลอกหนึ่งจังหวะอ้าวหมดเวลาการแข่งขันสามประตูต่อศูนย์ครับพี่แปดหกชนะพี่แปดห้าบีไป แล้วค่อยๆปรับจูนกันไปครับมันเพิ่งแมตช์แรก